สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าถึงการเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าส่องกล้องลำไส้ใหญ่และไส้ตรงนะคะ การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่เป็นการตรวจเพื่อคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ ซึ่งจะต้องมีการเตรียมลำไส้ก่อนเข้ารับการส่องกล้องประมาณ 7 วันนะคะ การเตรียมลำไส้ล่วงหน้า 7 วันมีดังนี้ค่ะ การส่องกล้องลำไส้ใหญ่ครั้งนี้จัดขึ้นในวันที่ 17-18 สิงหาคม ดังนั้นเราจะต้องเริ่มเตรียมลำไส้ตั้งแต่วันที่ 10 สิงหานะคะ 7 วันก่อนส่องกล้องจะต้องงดอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์และผักทุกชนิดค่ะ และ 3 วันก่อนส่องกล้องจะต้องงดอาหารทุกชนิดรับประทานได้แค่ข้าวต้มและน้ำซุปใสๆเท่านั้น อาหารที่แนะนำในช่วง 3 วันนี้คือข้าวต้มและโจ๊กเท่านั้นค่ะ 1 วันก่อนส่องกล้องให้รับประทานได้เฉพาะน้ำซุปใสๆหรือน้ำที่เป็นน้ำใสๆเท่านั้น เช่นน้ำใบเตย น้ำเกลือแร่ งดน้ำที่มีสีดำสีแดง เช่น กาแฟ โอวัลติน โกโก้ งดโดยเด็ดขาดค่ะ 1 คืนก่อนเข้ารับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ให้รับประทานยาระบายเพื่อล้างลำไส้ให้สะอาดดังนี้ค่ะ ท่านที่จะเข้ารับการส่องกล้องในช่วงเช้า ให้รับประทานยาระบายขวดที่ 1 ในเวลา 4 โมงเย็น และขวดที่ 2 ในเวลา 4 ทุ่มค่ะ หลังรับประทานยาระบายจะต้องดื่มน้ำเปล่าเข้าไปประมาณ 2-3 ลิตรค่ะ เพื่อทำการล้างลำไส้เพื่อให้ลำไส้สะอาดนะคะ ส่วนท่านที่ส่องกล้องในรอบบ่าย ให้รับประทานยาระบายขวดที่ 1 เวลา 2 ทุ่ม และรับประทานยาระบายขวดที่ 2 ในเวลา 6 โมงเช้าค่ะ อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าตามเข้าไป 2-3 ลิตรทุกครั้งที่ดื่มยาระบายนะคะ เพื่อให้ลำไส้ของท่านสะอาดค่ะ จากนั้นสังเกตสีอุจจาระค่ะ ถ้าอุจจาระเป็นสีน้ำใส นั่นแสดงว่าลำไส้สะอาดแล้ว หากอุจจาระยังมีกากปน นั่นแสดงว่าลำไส้ยังไม่สะอาดให้ดื่มน้ำเข้าไปอีก 2-3 ลิตรค่ะ ประโยชน์ของการคัดกรองมะเร็งก็จะช่วยให้พบมะเร็งตั้งแต่ระยะแรก และสามารถรักษาได้หายขาดค่ะ